ตอนนี้แขกรับเชิญหนุ่มสุดฮอตระดับ global มีแฟนทั่วโลกมาอยู่กับเราตรงนี้แล้ว
จ้า
พีพีกฤษฏ์
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนมารอกรี๊ดอยู่เนี่ยเช้าแล้วนะ
น่ารักมาก ถูกต้องข้างล่างนี่และโอ้โห
แน่น แน่นเนือง
จ้ะ
พี่เดินเข้ามาอย่างนี้นะ
เฮ้ยโอ้โห
แทรกแทรก
เต้นเข้ามา แทรก
แทรกตัวแฟนคลับเยอะเพราะว่าน้องเราคนนี้เนี่ยเก่งครบเครื่องเลย
เออเออ
ครับ
ทุกอย่างล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืน2 ทุ่มหมาดๆ
สองทุ่มมันมาครับ
200,000 กว่าวิวแล้วนะ
นี่แป๊บเดียว
200,000 กว่าล้านวิวฮะ
ฮะ
เฮ้ย
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆ
200,000 วิว 200,000วิว200,000วิวครับผม
200,000 วิว ทะยานสู่ล้านวิวแรก
ล้านวิวแร
แล้วเชื่อว่าจะทะยานไปเรื่อยๆ
ก
ครับ
ก่อนไปพูดคุยถึงซิงเกิลใหม่ เราขอพูดคุยนิดนึงว่าชื่อเพลงนี้การกลับมาของหนูในครั้งนี้เนี่ยนะหนูไปที่ฝรั่งเศสมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ไปเจอกับใครมาจ๊ะ
ไม่อันนี้
ไปเจอกันที่ร้านอาหาร
บังเอิญเจอกัน
อยู่กรุงเทพเจอไหม
ไม่เจอ
ไป
งานยุ่งทั้งคู่
เจอก็ไป
ไม่เจอ
ฉันอยากรู้ว่าเวลาไปเจออะเวลาเราไปเจอกันอะไรยังไง
เจอที่ร้านอาหาร
ก็ทักทายกันแบบงงๆนิดนึง
เออ
ตอนแรกผมยังไม่เห็นผมเจอพี่เบลสุพลก่อน
ครับ
เออ
ฮะมีเบลสุพลด้วยเหรอ
เนี่ย
เฮ้ย
โดยไม่ได้นัด
พี่เป็น
ฝรั่งเศสมีอะไร
หมาย
โปรดิวเซอร์ให้เป็นโปรดิวเซอร์ให้หนู
อ่ะ ฮะ อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์ให้
ใช่ครับ
เขาไปคุมไปดูไปช่วยด
ใช่ครับไปช่วยูดูครับผม
ค่ะ
อ๋อก็เลยไปเจอกันแล้วยังไง
แล้วก็ เจอพี่เบลเจอบิวกิ้นเจอพี่พีเอ้า
ครบแล้วเอ
ครบเลยแล้วทีมเขาอีก
ใช่เจอบิวกินด้วย
อ
หุยทำไมเธอโชคดีอ่ะ
จ้ะ
แล้วเธอมาเคืองฉันทำไม
อืม
ฮะฉันบังเอิญเจอเฉยๆ
เธอโชคดีจังเลยอ่ะได้ไปเจอด้วยกัน
เออเอาจริงๆพีพีไปทำอะไรจ๊ะ
ไปรอบนั้นไปยาวเลยครับผมไปทั้งงาน
อืม
L'Oreal ด้วยไปดูโชว์
อืม
Balenciaga ด้วยครับแล้วก็มีถ่าย
จ้ะ
MV ตัวนี้ครับผม
นี่อ๋อตัวนี้เลย
ก็ global เหมือนที่แม่บอก
ใช่เพลงนี้ชื่อว่า
คาริน
<laughs> ไปทีสิ
คาริน
เฮ้ย
ขอโทษละกันครับผม
ขอโทษ
อ๋อ
ขอโทษละกัน
อ๋อ
ให้อารมณ์แบบนี้
นี่
ไอ้
เออ
อุ้ย
เอ้ย
ไม่เห็นอยู่ใน MV เลยภาพเมื่อกี้เนี้ย
ทำไมออกมาอินเสิร์ตอ่ะคืออยากรู้ว่าเพลงนี้เนี่ยเรื่อง
ครับ
เนี่ย บิวกิ้นได้ฟังอย่าง
บิวกินได้ฟังแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเขาได้เป็นไง
เขาก็พูดว่าดี
ดีเลย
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 เออ
ดีเลยเห็นปะ
ดีเลย
ไม่แต่จุดประสงค์เราเนี่ยไอ้คำว่าขอโทษละกันมันจะสื่อยังไง
นะ
ก็จริงๆมันเป็นเพลงแบบว่าขอโทษละกันที่แบบไปแอบชอบเธอ
อ๋อ
อื ม
ขึ้นไป
แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ว่าแบบมันห้ามความรู้สึกของเราไม่ไหว
ไม่ไหว เป็นแบบขอโทษละกันอย่างนี้
มันต้อง feel นั้นมันต้อง feel นั้นเนี่ยขอโทษแล้วกัน
มันไม่ใช่ขอโทษละกันเหมือนที่เธอจะพูด
ยังไง
เธอจะพูดว่าอะไร
ขอโทษกัน
เออจริงนะแบบขอโทษละกั
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนี้
ขอโทษละกัน
น อ้อนๆหน่อยอ้อนๆหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
เออ
แบบว่าอันนี้คือแบบว่าแต่งมาจากประสบการณ์จริงหรือว่าอยากสื่อสารยังไง
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ย
จำไม่ได้เลย
อุ้ย
จำไม่ได้เลยเพราะว่าวันนี้หนูตื่นเช้ามาก
เออ อ่า
หนูก็เลยปวดท้องนิดหน่อย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
ก็เลยจำไม่ได้
นั่นน่ะสิ
ใช่ก็เลยจำไม่ได้
ก็เลยต้องใช้คำนี้ขอโทษกัน
เออ
มาจากแบบขอโทษกัน ก็มาจากแบบว่าประสบการณ์ในอดีตอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะจ้ะ
แบบก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ว่า ก็รักเธอไปแล้ว เอ้ย
กับเพลงนี้อยากจะขอฟังเป็นบุญหูสักท่อนหนึ่งสดๆได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ขอโทษเลย
ได้เลย เพื่อนกันภาษาอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบไปตกหลุมรัก บ้าบออยู่อย่างนี้ใจมันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย อะไร I like you จะทำให้เธอโกรธก็ขอโทษแล้วกัน
กรีดได้นะคะกองเชียร์กรีดได้นะคะ
เอ้ ยแล้วเราได้ฟังแบบสดๆอ่ะ
บุญหูมาก
แล้วก็น้ำมูกไหลไปด้วย
เออ
น้ำมูกไหล
แอร์เย็น
ลองไปน้ำมูกไหล
ตื่น
แอร์เย็น
ไปด้วย
เช้าตื่น
แอร์เย็น
แอร์เย็น
เช้า
แอร์เย็น
แอร์เย็น
อันนี้แบบไม่ใช่ไฮไลท์นะ
เฮ้ย
อย่าเข้าใจผิด
โอ้เพราะมากเพราะมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ว้าว
พี่
ทำไมอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
เนาะ
คือพี่แบบเก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วแบบเมื่อสักครู่นี้คือเปิด
เก่งขึ้นเรื่อยๆเนาะ เนาะ
skill หูเคลือบทองของแม่เลย
เออ
เปิดออกมาเลย
เปิดออกมาเลย
เออ
แล้ว MV นี้ก็พิเศษด้วยได้พี่ยงไปกำกับ
ได้ครับ ครับผม ได้พี่โอแม่กำกับให้ครับ
ประหนึ่งว่าเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องหนึ่ง
ประหนึ่งว่าเป็นภาพยนตร์สั้น <laughs> ขออนุญาตนะ
เออนี่
เออดูภาพหน่อยดูภาพหน่อย
โอเคได้แล้ว
ก็คือที่ไปถ่ายที่ฝรั่งเศสถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วทำไมต้องเป็นพี่ยง
เพราะว่า คิดว่าคนอื่นไม่ออกแล้ว
เออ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 
ฉันชอบจังเลยฉันชอบจังเลยเราก็ติดตามผลงานเขาอยู่อะเนาะ
ไม่ใช่เพราะว่า ใช่ครับผมก็คือ
จ้ะ
รู้จักพี่ยงมาตั้งแต่อยู่สมัยอยู่นาดาวบางกอก
ครับ
ก็เป็นเด็กเก่าพี่ยงมาแล้วก็ไม่เคยร่วมงานแบบว่าให้พี่ยงกำกับแบบจริงๆเลยสักครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
อืม
รอบนี้ก็เลยแบบว่าโอเคจะยกไปถ่ายต่างประเทศพี่ยงเลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวพี่ไปทำให้
อ่า
โหแล้วภาพสวยมาก
สุดยอด
สวยมากจริง
ร่วมงานกับขุนพลเป็นไงบ้างจ๊ะ
ดีครับก็สนุกดีเพราะว่าเจอน้องเมื่อ3 ปีที่แล้วก็คือซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ
จ้ะ
อ๋อ
ตอนนี้น้องขุนก็ได้เดบิวต์แล้วเป็นศิลปินวงบัสครับผมแล้ว
เนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้มาเจอกันอีกรอบก็รู้สึกว่าเออก็ยังสนุกแล้วก็น้องขุนพลก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
เห็นบอกว่ามีมินิอัลบั้มด้วย
ใช่ครับก็คือเพลงนี้จะเป็นเพลงจบสุดท้ายที่อยู่ในมินิอัลบั้มพีครับผมเป็นมินิอัลบั้มแรกของพี Undress นี่เลย
นี
นี่
จ้ะว้
่อันเด
อันเดรส
าวอุ้ย
รส
Undress
อุ้ย
วู้ฮู้
เรา ร้อน
Undress My Feelings
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าก็มันไม่ใส่เสื้อแล้วเนี่ยเธอ
ก็นั่นแหละ นั่นแหละที่พี่เข้าใจ
รอ
ก็จะเป็นมินิอัลบั้มก็ pre-order กันได้แล้วครับผม
ทางไหนบอก
นี่
ก็สามารถไปติดตามผ่านทาง Official ของทาง PP Krit Entertainment
คร
นะส่วั
ค่ะ
บ
น MV ของเราล่ะเพลงนี้ก็เท่ากัน
MV ก็เพิ่งปล่อยไปนะครับผมก็สามารถไปดูได้แล้วนะครับที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางเลยครับ
คร
นะรับรอังไม่ผิดหวังแน่นอนกับทุกอย่างที่พีพีกฤษฏ์ทำ
บ อื
ค่ะ
จริงๆเขาทำด้วยความตั้งใจแล้วก็แบบคุณภาพระดับโลกจริงอ่ะ
ม ครับ
อ่า
เนาะวันนี้ขอบคุณพีพีกฤษฏ์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ